ครับสวัสดีครับชื่อชื่อตั้มนะครับอายุยี่สิบห้าปีตอนนี้เป็นนักศึกษาเหมือนกันครับ
เป็นนักศึกษาเรียนที่เดียวกันหรือปีเดียวกัน
ที่เดียวกันครับ
ที่เดียวกัน
เจอกันที่มหาลัยไหม
ใช่ครับ
เออ
แล้วยังไงคือเขายี่สิบเอ็ดเรายี่สิบห้า
คือตั้มอาจจะเรียนช้ากว่าเกณฑ์ครับเพราะว่ามีปัญหาทางบ้าน
อ่าฮะ เออก็เราเขาก็จะเป็นพี่ตั้มในมหาลัยไหม
อืม
ใช่ครับ
อ่า
ใครปิ๊งใครก่อน
อย่างอย่างตอนวันแรกที่ไปเจอกันก็คือตั้มอะไปไหว้องค์พ่อของมหาลัย
อืม
แล้วก็ไปเจอเขายืนอยู่หน้าคณะเป็นผู้ชายตัวเล็กๆแขวนป้ายเฟชชี่ก็เลยแอบชอบเขา
อืม อ่า ตั้มทรงเธอเหมือนเรียนเพาะช่างเอาจริงๆ
เออ
การใส่ตุ้มหูหรือไว้หนวดต่างๆเคยมีแฟนเป็นผู้หญิงไหมคะ
อืม
เคยชอบผู้หญิงครับตอนปวช
อ่า
เออแล้วมันทำยังไงมันถึงพลิกมาได้
อืม
ก็ยัง
พลิกพลิกตัวกลับมาได้
อกหักครับเขาไปคบคนอื่น แล้วก็เลยเปิดใจให้แบบนี้ดีกว่า
เออ คือเราเข้าใจนะว่าทุกคนมีโอกาสที่จะพลิกชีวิตได้จากเพราะชอบผู้หญิงมาเป็นชอบผู้ชายเหมือนกัน
อืม
เกียงและเด่นคุณก็ฟังไว้นะฮะ มันมีโอกาสนะ
พอเจอปุ๊บตกหลุมรักเลยไหม
ใช่ครับเป็นคนชอบคนตัวเล็กๆอยู่แล้วฮะผมกับเขาอะห้องหอติดกันครับ
อุ้ย
ห้องข้างกัน
ห้องห้องข้างอ่ะเฮ้ยเดสตินีแล้วยังไงพอห้องติดกันแล้วคนนี้คนนี้เราปิ๊ง
ใช่ครับ ก็ ก็คือเขาเกิดเรื่องไม่ดีกับเขาไงฮะมันมีคนมาทำร้ายเขาอะไรแบบเนี้ย
เข้ามาในห้องเหรอ
ช่วงนั้นคือเริ่มเริ่มคุยใช่ครับเริ่มคุยกันแล้ว
เข้ามาในห้องเข้ามาทำร้าย
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมเป็นยัง
ใช่
เออ
ไงเรื่องราว
เออใครมาทำลายลูกจุ้ย
ก็คืนนั้นคือว่าแบบเหมือนมีคนมาเคาะประตูแล้วผมก็ไปเปิดไม่รู้ว่าใครนึกว่าเพื่อนร่วมห้อง
เออ
แล้วก็แบบ เขาก็เข้ามาก็แบบจะทำ
ทำไม่ดีไม่
อะไรไม่ดีไม่ร้าย
ทำไม่ดี
ร้าย
ใช่
กับเรา
เป็นเกมกันครับ
อ๋อจะมาขืนใจ
อ๋อ
ใช่ครับ
จุ้ย
แล้วเราตัวเล็กๆกันเนาะ
ใช่ครับ
ลองมาเคาะห้องพี่สิพี่ต่อยชกคืนเลยนะ
เออ
แล้ววันนั้นก็คือเราเราได้ยิน
คือตรงคนนั้นต้อง คุณได้ยินเสียงไง
ตั้มไป ทำกิจกรรมข้างนอกมหาลัยครับเขาโทรมา
เออ
บอกว่าอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยมานั่งเป็นเพื่อนหน่อยเราก็ไปเฝ้าเขายันตีสาม
แสดงว่าคุณรู้จักกันแล้วอะดิ
ใช่ครับเริ่มคุยกันแล้วคุยกันทางไลน์แล้วก็ไปนอนเฝ้าเขายันเช้าครับ
อ่า อ่า
แล้วก็ขอเขาเป็นแฟนเช้าวันนั้นเลยว่าถ้ายังไม่มีใครดูแลก็ขอดูแลได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
โอ๊ยขอดูแลได้ไหมอ่ะ จุ้ยแล้วเธอตอบว่าอะไรเธอตอบว่าอะไร
ตกลงครับ
หนูว่าดูน่ารักพี่อ๋องก็เคยเหมือนกันมีคนไปเฝ้ายันเช้าก็ขอตอนพอตอนเช้าปุ๊บขอเลย
ยังไง ขอเป็น
ขออะไร
ขอเป็น
แฟน
ขอดูแลเหรอ
ขอเงินได้ไหม
ไม่ให้สักทีจะกลับบ้านแล้ว
เออขอเงินได้ไหมตีห้าแล้วกูอยากกลับบ้านแล้ว
ไม่
ใช่ไหม
จะเช้าอยู่แล้ว
แขกหลับ แขกหลับ
เออ
เออไม่แล้วทำไมเราถึงตอบตกลงเลยล่ะอยากรู้
นี่คุณ มันไม่ตกลงก็มันวางแผนไว้ไม่มีใครเข้าห้องไปทำอะไรหรอกไม่มี
ไม่มีใคร นี่ต่อยตัวเอง
ต่อยตัวเอง แล้วบอก
ตบแล้วโทษ
ตั้ม มาอยู่เป็นเพื่อนเขาได้ไหมเพราะเขาจะถูกทำไม่ดีไม่ร้ายเออ
เออ เออทำไมทำไมวันนั้น
ทำไมตอบตกลง
เหมือนแบบมั่นใจในตัวเขาแบบจะดูแลเราได้อะไรประมาณนี้ครับก็เลยตอบตกลงไป
อืมหลังจากนั้นห้องที่เคยอยู่ติดกันเป็นยังไงฮะ
อืม
ก็กลายเป็นห้องเดียวกัน
ย้าย พอลองมาคบกันจริงๆแล้วทะเลาะกันบ้างไหม
ก็มีทะเลาะบ้างครับ
ค่ะ
ตั้มเป็นคนเจ้าชู้ครับ ก็คือเคยเลิกกันด้วยหนึ่งครั้ง
ไม่เลิกกันเลยตอนนั้นอ่ะ
เลิกกันไปได้ประมาณสองเดือนครับ
เออ
แต่ก็แปลกที่แบบเลิกกันแต่ยังอยู่ด้วยกันห้องเดียวกันเหมือนเดิม
อ๋อ
แต่เตียงก็ไม่แยกก็ยังนอนด้วยกันอยู่
คบกันมานานขนาดไหนแล้วฮะ
เข้าปีที่สี่แล้วฮะ
อุ้ยก็นานนะ
อ้าวแล้ววันนี้หยุดเจ้าชู้ยัง
หยุดแล้วครับ
ทำไมถึงหยุด
คือเขาให้โอกาสเราครับ เพราะว่าแล้วเขาก็ดูแลเราดีด้วยมันจะมีช่วงที่ตั้มไม่สบายหนักๆที่แบบว่าเขาคอยดูแลตลอด
อือหือ ซึ่งจริงๆเขาใส่ยาพิษให้เราแหละ อีตามออกไปข้างนอกเหรอ
อืม เออคนนี้จอมวางแผน
ใช่
เออ
แล้วตอนนี้ก็คือสี่ปีแล้วเอาวันนี้มีอะไรอยากจะพูดถึงตั้มบ้างจุ้ย
ใช่
ก็อยากจะขอขอบคุณแบบตั้งแต่วันที่เราคบกันแบบคอยดูแลเอาใจใส่มาตลอด คอยแนะนำนั่นนี่อะไรถูกอะไรผิด ผมก็รักเขา
อ่ะเราจะบอกอะไรกับแฟนเราบ้าง
เออ
คือตั้มอะเป็นคนบอกรักเขาทุกวันอยู่แล้วก่อนนอน แล้วก็คือ
อ่า บอกว่าไง
ก็รักนะตัวเองอะไรเงี้ยก็หอมแก้มก่อนนอนทุกวัน
เราทำให้ดูเลยดิ
อยากเห็นอยากเห็น
เชื่อ ไม่เชื่อ
ทำยังไงทำยังไง
ให้ดูหน่อยก่อนเร็ว
ก่อนเหรอ
ก่อนนอนนะหอมแล้วก็